เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง Off 10 วันนี้ แล้วคุณจะไม่พลาดความสนุกกับศิลปินคนโปรด สวัสดีครับ Off 10 วันนี้ขอรายงานตัวด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเมาส์กับศิลปินสุดฮอต ของวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นั่นก็คือ ป๋อมแป๋มอติพร สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ลาฟังละมาโดนแล้วบทนิทานเสนอต่อ ละเป็นจังใดละคุณพ่อเป็นจังใด ละพี่น้อง คงเต็มที่คู่สุคน รายการเพลงเริ่มต้นสนุกบ่ที่รอฟัง สมกับการรอคอยแน่บ่นอสมเจ้า ลาขอมาเด้ออย่ามัวเศร้า แนวบ่ดี ให้ทิมปอย ลามาเมื่อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง สินำพาพวกพี่น้องเด้อสุม เจ้า ให้มวนกัน โอ้ยเด้นอโอ้ยนาโอ้ยนอ นั่นละนะ นั่นละนะ สำหรับปีใหม่ที่จะถึงนี้2024
อ่ะ
2567 ค่ะพี่น้องคะขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆนะคะขอให้มีแต่ความโชคดีมีชัยตลอดปีและตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะป๋อมแป๋มอติพรเพชรบ้านแพงค่ะสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีแรกค่ะ
อยู่กับวงมากี่เดือนแล้วครับ
ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม
กรกฎา
ใช่ค่ะ
พี่มีเกมถามเร็วตอบเร็วมาให้เล่น
โอเคค่ะ
อ่า ข้อแรกนะครับค้นหาอะไรใน Google ครั้งล่าสุด
ค้นหาเนื้อเพลงค่ะ
เนื้อเพลงอะไรครับ
เนื้อเพลง ภูมิมโนรม
โอ้เอาทำไมถึงเป็นเพลงครูมโนรมอะครับ
ครูให้เกตค่ะ
ครูให้แก่เอาแปลว่าเร็วๆนี้เราจะมีผลงาน
ใช่ค่ะ
cover ไหม
ไม่มีค่ะเป็นเต้ยเปลี่ยนเพลงเต้ยเฉยๆ
อ๋อเป็นร้องเต้ย
ใช่ค่ะ
ที่หน้าเวที
ร้องเพลงเก่าแล้วร้องเพลงเก่าเยอะ
โอ้ครับผม แล้วก็ item ที่ขาดไม่ได้แต่ละวันห้ามเป็นมือถือนะห้ามตอบว่ามือถือคืออะไรครับ
item ที่ขาดไม่ได้เลย
อืมยกเว้นมือถือ
ยกเว้นมือถือ
อืม
แหวนค่ะ
แหวน ทำไมอ่ะ
เป็นคนแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ชอบนิ้วโล่งแล้วก็ไม่ชอบคอโล่งอะค่ะ
โอ้เป็นเครื่องประดับแหวนกับสร้อยคออือฮึแปลว่าอย่างนี้เราไม่แต่งหน้าได้ไม่ทำผมได้
ใช่ค่ะ ไม่แต่งหน้าได้ค่ะ
ไม่แต่งหน้าได้แต่เราต้องมีอ c เซสซอรี่พวกนี้ในชีวิตประจำวัน
เราต้องมีแบบเหมือนมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลว่ามันกัน
เสริมดวงอะไรอย่างนี้อืมครับผมถ้ามีเวลาว่างหนึ่งวันอยากทำอะไรครับ
จะ แต่งเพลงเล่นค่ะ แต่งเพลงเล่น
แต่งเพลงเล่น เอาเยอะ
แต่งเพลงแต่งกลอนแต่งอะไรเงี้ย
อ๋อเอาเราอย่างนี้เรามีที่แต่งเองสักท่อนไหม
มีที่แต่งแต่หนูว่าเป็นเหมือนสารพันลง TikTok อะไรเงี้ยค่ะแต่ก่อนคนติดตาม170,000
อ๋อ โอ้ อืมแต่งเล่นโอเคได้ครับ เพลงที่ฟังล่าสุดครับเพลงอะไร
ภูมโนลมค่ะ
ภูมิในลมเพราะเราแก่โอเค
ใช่ค่ะ
คำพูดที่ติดปากที่ชอบพูดครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องพี่น้องค่ะ
เอาพี่น้อง
เดี๋ยวนี้ถ่ายคลิปเยอะเดี๋ยวนี้ก็พี่น้องค่ะบอกว่า
อ๋อขึ้นไลน์มาแล้วก็พี่น้องค่ะอ๋อ
พี่น้องค่ะ
โอเค แล้วก็ป๋อมแปมเนี่ยชอบเต้นหรือชอบร้องเพลงครับ
ชอบร้องเพลงค่ะ
ชอบร้องเพลงมากกว่านะอืม เมนูโปรดที่ชอบกินครับ
กินป่นปลาค่ะ
ปนปลา
ป่นปลาป่นกบอาหารอีสานนะคะ
อืมก็คือน้ำพริกใช่ไหมน้ำพริกอืมชอบกินชอบกินอันนี้นี่ชอบกินเหมือนพี่วัดศิวดลพี่จำได้คนนั้นก็ชอบกินป่นเหมือนกันอืม
ค่ะน้ำพริกค่ะ
ถ้าต้องให้เลือกระหว่างอดกินกับอดนอนครับ
อดกินอดกินค่ะ
อดกินคือตอบเหมือนกันทุกคนเลยคือเราต้องพักผ่อนเนาะเพราะเราโชว์เลิกดึกอืม
ใช่ค่ะ
ให้เลือกระหว่างสวนสนุกกับสวนสัตว์อยากไปที่ไหน
สวนสัตว์ค่ะ
สวนสัตว์ทำไมครับ
ชอบสัตว์ค่ะ
ชอบสัตว์อ๋อ สุนัขกับแมว
สุนัขค่ะ
สุนัขอ่ะโอเคและคิดว่าตัวเราเองครับเป็นสายงกหรือสายเปย์
อะไรนะคะสายงกค่ะหนูเป็นสายงกค่ะ
สาย สายงก ก็ทำไมครับพี่เพิ่งเคยเจอว่ามีคนตอบว่าเป็นสายงกส่วนใหญ่เขาบอกว่าเขาสายเปย์กันหมดเลย
หนู ไม่หนูจะมีเหตุผลในการซื้อค่ะแบบคือ
อืม
หนูเคยไม่มีเคยตกในสภาวะที่แบบว่ามันติดขัดแล้วทีเนี้ยเวลาเราจะใช้เราต้องคิด
อื
คิดคิดก่อน
ม แปลว่าตอนนี้ได้มาก็เลยว่าส่วนใหญ่จะเก็บเป็นเก็บแล้วก็ซื้อเฉพาะจำเป็น
เก็บแล้วก็ไป ใช้จ่ายที่มันจำเป็นนะคะ
อืมครับ แล้วก็คิดว่าถ้าเจอปัญหาคิดว่าเราเป็นคนยอมแพ้หรือชอบเอาชนะครับ
ชอบเอาชนะค่ะ
ชอบเอาชนะอืม
ตอนแรกอาจจะท้อบ้างแต่ก็ต้องหาวิธีออกให้ได้
ถ้าไม่เป็นหมอลำ คิดว่าจะอยากทำอะไรครับ
หนูอยากไปตัดชุดนักร้องค่ะ
ตัดชุดนักร้อง
คือถ้าเรามีดีไซน์มันสามารถต่อยอดได้ถ้าเราทำออกมาดีเดี๋ยวนี้ชุดนักร้องชุดละ6,000ถึง10,000
อ
ชุดหนึ่ง
ืม จบแล้วเราได้เคยไปเรียนหรือยังหรือว่าลองวาดเล่นไหมลอง
เคยไปออกแบบเล่น
อืม
ออกแบบชุดเล่นก็เคยตัดนะคะ
โอ้เคยตัด แล้วแปลว่าชุดเรานี่เราออกแบบเองบ้านตอนเนี้ยปัจจุบัน
มีเลือกแบบเองแล้วก็ส่งให้เขาตัด
แต่อนาคตถ้าเป็นไปได้ถ้าไม่ได้เป็นหมอลำก็คืออยากจะทำเอง
ถ้าสมมติอายุเยอะขึ้นแล้วแบบเราก็ไปอยู่เบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบื้องหลัง
โอ้ โอเค แล้วก็น้องป๋อมแปมมีใครเป็นไอดอลครับ
หนูมีพี่ออมแอมค่ะพี่ออมแอม ฟ้อนรำสวย
อ๋อโอเค เลือกชมคนในวง
จริงหนูเป็น FC พี่เขา
โอเค ให้เลือกระหว่างดารากับนักร้อง
เอาดารา
เอาดาราเอเชียหรือยุโรป
ค่ะ เอาเอเชียค่ะ
ดาราเอเชีย ขาวตี๋หรือคมเข้มครับ
คมเข้มค่ะ
คมเข้ม ก็สรุปว่าต้องเป็นดาราเอเชียคมเข้มคนไทยแน่นอนครับ คนไทยแน่นอน
<laughs>
แล้วคิดว่าตัวเราเนี่ยเจ้าชู้หรือเปล่า
นิดนึงค่ะ
นิดนึง ถ้าต้องให้เลือกระหว่างน้ำไม่ไหลกับไฟดับครับเลือกอะไร
เอาไฟดับค่ะ
อ้าวทำไมเลือกไฟดับ
น้ำไม่ไหลไม่รู้อ่ะหนู
ไม่มีน้ำอาบอะไรอย่างนี้หรอ
ท่านเราอยากเข้าห้องน้ำเลยค่ะ
อ่ะ
คือเราว่าน้ำสำคัญมากๆเลยเวลาเข้าห้องน้ำถ้าสมมุติเราไม่มีน้ำเราเข้าห้องน้ำไม่ได้ไฟดับเราก็ยังแบบว่าใช้อะไรแทนก่อนจุดเทียนจุดอะไรแทน้ได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ โอเค แล้วก็เปิดไฟหรือปิดไฟครับ
เปิดไฟหรือปิดไฟปิดไฟค่ะ
อืม อืม ปิดไฟทำอะไรครับ
ปิดไฟนอนค่ะ
เอาปิดไฟนอนแล้วก็ใส่หรือถอดครับ
ใส่ค่ะ
อืม ก็คือปิดไฟแล้วก็ใส่เสื้อนอนโอเค ดาดฟ้าหรือระเบียงครับ
ดาดฟ้า
ดาดฟ้าอ่ะทำไมดาดฟ้าครับ
ชอบอะไรที่มันโล่ง
ออกชมโล่งๆชมวิว
ๆไม่ชอบที่แคบค่ะมัน
ไม่ไม่อ๋อไม่ชอบที่แคบไม่ชอบที่โอเคโอเคกลัวที่แคบเหรอ
ไม่มันอึดอัดค่ะ
อ๋อ โอเคครับ ลอยกระทงหรือสงกรานต์ครับ
ชอบสงกรานต์ค่ะ
ชอบสงกรานต์ทำไมชอบสงกรานต์ครับ
คนเยอะ
คนเยอะ นึกว่าชอบเล่นน้ำพี่นึกว่าชอบเล่นน้ำ
มันเยอะแบบว่าแบบสนุกกันนะคะแต่ว่าลอยกระทงก็จะเป็นแบบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ขอบอกรักโดยไม่ต้องพูดครับ
บอกรักโดยไม่พูด
อ่า
เป็นห่วงนะ
เอาไม่ใช่เป็นห่วงนี่เราพูดไง
เราไม่ห่วงเราก็รักไงคะถ้าเราไม่รักเราก็ไม่เป็นห่วง ท่าทาง
อ่าท่าทางทำไง
แล้วก็มอง
เขามองเหรอใช้สายตาอืม
ผ่านสายตาใช่
เจอคนที่สองแล้วครับชอบใช้สายตาบอกรักโอเค อือฮึข้อต่อไปครับ ตุ๊กตาหรือดอกไม้
ตุ๊กตาดอกไม้ค่ะ
ดอกไม้ทำไมครับ
ชอบดอกไม้
อันนี้คือให้เขาหรือว่า เราได้
เราได้ค่ะ
เราได้อ๋อชอบดอกไม้มากกว่าอ้าวแล้วถ้าต้องซื้อให้คนอื่นล่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าซื้อให้คนอื่นก็จะซื้อดอกไม้เหมือนกันค่ะ
อ๋อเพราะว่าคิดว่าของที่เราชอบคนอื่นก็น่าจะชอบถูกไหมโอเค ชอบส่วนไหนในร่างกายตัวเองมากที่สุด
ปากค่ะ
ทำไมครับทำไมเป็นปาก
มันกว้าง
ปาก
กินข้าวได้เยอะ
กินข้าวได้เยอะอืม จุดเด่นของป๋อมแป๋มคืออะไรครับ
โกะตลกอารมณ์ดีค่ะ ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปตลกอารมณ์ดี สถานที่ที่ชอบไปครับผม
น้ำค่ะที่เป็นน้ำเลยเป็นสระน้ำเป็นอ่างเก็บน้ำเป็นเขื่อนอะไร
อ๋อคือชอบเราชอบเล่นน้ำหรือเปล่า
ชอบดู
หึ
ชอบดูน้ำ
ชอบดูน้ำอ่ะแต่ไม่เกี่ยวกับทะเลถูกป่ะ
ทะเล ทะเลก็ชอบไปคืออะไรที่เป็นน้ำหนูชอบหมดเป็นอ่างเก็บน้ำอะไรเงี้ย
โอ้น้ำตกอะไรอย่างนี้อืมชอบอะไรที่เป็นน้ำโอเคครับสิ่งที่รักที่สุดตอนนี้ครับ
ค่ะ ตัวเองค่ะ
รักตัวเองทำไมครับรักตัวเอง
ถ้าเรารักตัวเองถ้าเรา ดูแลตัวเองได้ดีเราก็สามารถดูแลคนอื่นได้
อืมโอเค เดี๋ยวนะ เรื่องที่ทำให้โกรธที่สุดในชีวิตมีไหม
เรื่องที่คนอื่นทำให้เราโกรธ
ใช่ใช่ใช่
การใส่ร้าย
การใส่ร้ายอืม <laughs> ไม่กล้าถามต่อเลย ละนั้นล่าสุดเหตุการณ์อะไรที่เราโกรธ ไม่ต้องระบุชื่อคนเนี่ยให้เล่าให้ฟังหน่อย
เหตุการณ์ล่าสุด
ใช่ที่เราโกรธอ่ะ
อ๋อมันเป็นมันก็ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคนเลย
เออ
คือเหมือนแบบว่าถ้าหนูเป็นอะไรที่หนูไม่ได้ทำอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าคนบอกหนูทำหนูจะแย้งเลย ทุกเรื่องมันมีบ่อย
อืม อืม
แบบบางครั้งเขาอาจจะเข้าใจผิดอย่างเงี้ยบางครั้งเขาอาจจะเราก็ต้อง ทักหาเลยแบบว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันไม่ หรือเปล่าถามเขาก่อนเลยค่ะแต่หนูจะถามก่อนถามว่าจริงหรือไม่
อืม อ๋อโอเคครับผม ถ้าเกิดว่าปวดฉี่ตอนร้องเพลงอยู่จะทำยังไง
กั้นค่ะ
แล้วไงต่อครับแล้วไงต่อ
กั้นไว้ก่อนค่ะ
กั้นไว้ก่อน
แล้วเสร็จงานแล้วคือมันมีสปิริตของมันว่ามันต้องทำได้
อ๋อคือเราก็อ่ะแต่เสียงเราจะเพี้ยนมันจะร้องหลงมัน
ไม่ไม่
ไม่หรอ
ปกติก็ไหลอยู่แล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวอะไรไหล
<laughs> เสียง
อ๋อเสียงไหล ตกใจ อืมจ้ะ ถ้าขอพรได้หนึ่งข้อจะขออะไรครับ
ขอให้หนึ่งข้อ
ใช่
ขอให้ไม่เจอปัญหาในแต่ละวัน
แปลว่าทุกวันนี้เหนื่อยดิแล้วทุกวันนี้ปัญหาเยอะเหรอหรือว่า
ทุกวันนี้ทุกคนมันมีปัญหาแต่ละวันแต่ถ้า
อ่าใช่ใช่
เราไม่มีปัญหาเราก็จะรู้สึกไม่ เฉยๆแบบสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าปัญหามันก็จะเข้ามาแต่ละวันแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน
อ๋อ อ่าฮะ
ค่ะ
เริ่มร้องเพลงตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เริ่มหัดร้องเพลงจริงๆก็อยู่ประมาณป.6
ป.6 แล้วเราประกวดเราอะไรอย่างนี้ไหม
ประกวดไม่เคยชนะค่ะเพราะว่าพรสวรรค์น้อย อาศัยชอบล้วน
อือหือ แล้วก็เพิ่งเข้ามาอยู่วงใช่ไหมยังตื่นเต้นอยู่ไหมที่หน้าเวทีอ่ะ
ๆอะไรนะคะ
ยังตื่นเต้นอยู่ไหมครับที่หน้าเวทีเวลาเราขึ้นโชว์
เริ่มชินค่ะเพราะว่าอยู่ในวงการมาประมาณ4-5 ปี
โอ้เอาละครั้งแรกที่ขึ้นเป็นไงบ้างครั้งแรกที่ขึ้นเลยจำได้ไหม
ครั้งแรกที่ขึ้นรู้สึกสั่น
สั่น
สั่น สั่นแบบว่าแบบเฮ้ยจะทำยังไงทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้ก็รู้สึกว่าจะทำได้ไหมแต่รู้สึกว่าเราต้องทำให้ได้ดีที่สุดถึงจะไม่ดีที่สุดของคนอื่นแต่ดีที่สุดของตัวเอง
อืม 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 อาบน้ำนานไหมครับ
อาบน้ำนานค่ะแต่ไม่อาบบ่อย
ยังไงวันหนึ่งกี่รอบตั้งนั้นนะวันละครั้ง
วันละครั้ง
วันละครั้งจริงๆเหรอ
จริง
ตอนไหนตอนก่อนขึ้นหรือหลังขึ้น
ก่อนขึ้นหนูจะอาบประมาณช่วงบ่าย
อ๋ออาบช่วงบ่าย
คือระหว่างครึ่งวันระหว่างวันเลย
อืม
บ่ายปุ๊บเวียนแล้วเราเช็ดหน้าเราก็นอนนอนถึงประมาณ 10 โมงถึงเที่ยงเราก็ตื่นมาอาบน้ำแล้วเราก็เวียนมา
อืม
ถ่ายคลิปถ่ายอะไร กิจวัตรณปัจจุบัน
แต่อาบน้ำนานถูกไหม
ว่าแป้งมันติดค่ะ
อม
แป้งมันติด
อ๋อแป้งมันติดก็คือใช้เวลาในการล้างเครื่องสำอางอะไรพวกนี้นาน
ใช่ค่ะ ล้างออกก็ไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะ
อยากเห็นตอนยังไม่แต่งหน้าเลยพูดเลย ชอบร้องเพลงช้าหรือเพลงเร็วครับ
ชอบร้องเพลงเร็วค่ะ
ชอบร้องเพลงเร็วอืมแปลว่าทุกที่โชว์ก็คือร้องเพลงเร็วตลอด
ใช่ค่ะ
อืม โดเรมอนหรือชินจัง
ชินจังค่ะ
ทำไมชอบชินจัง
มันโซนเหมือนหนูค่ะ
อ๋อ โอเคครับ ชอบผมสั้นหรือผมยาวครับ
ผมยาวค่ะ
ผมยาวของตัวเองเนาะ แล้วผู้ชายอ่ะผมสั้นหรือผมยาว
ไม่ชอบค่ะ ชอบผมสั้น
ไม่ อ๋อชอบผู้ชายผมสั้นโอเคมีกลอนลำประจำตัวไหมครับ
กรลำประจำตัวหมายถึง
เวลาขึ้นไปอ่ะ
อ๋อเป็นกรกลางส่วนมากจะเป็นกรเดียวกันหมด
อ๋อเป็นกลอนเดียวกันหมดอืม
ใช่ค่ะ
นั้น พี่ขอ สักท่อน ของเรา
ลาฟังละมาโดนแล้วบทนิทานเสนอต่อ ละเป็นจังใดละคุณพ่อเป็นจังใด ละพี่น้อง คงเต็มที่คู่สุคน รายการเพลงเริ่มต้นสนุกบ่ที่รอฟัง สมกับการรอคอยแน่บ่นอสมเจ้า ลาขอมาเด้ออย่ามัวเศร้า แนวบ่ดี ให้ทิมปอย ลามาเมื่อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง สินำพาพวกพี่น้องเด้อสุม เจ้า ให้มวนกัน โอ้ยเด้นอ โอ้ยนาโอ้ยนอ นั่นละนะ นั่นละนะ ค่ะเป็นก่อนกลางค่ะ
ถ้ามีคนที่ถูกใจ จะเป็นฝ่ายรุกหรือเป็นฝ่ายรับครับ
ลุกค่ะ
เข้าไปหาเลย
ถามค่ะ
ถามยังไงครับอยากรู้
ถามชื่อค่ะแล้วเฮ้ยพี่ชื่ออะไรคะ
อ๋อ
คือหนูเป็นคนชัดเจนค่ะ
เป็นคนชัดเจนถ้าคือชอบนี่เข้าหาเลยอืม
แต่ว่าเป็นคนเรื่องมากค่ะ
โอเคมีแฟนคนแรกตอนอายุเท่าไหร่
แฟนคนแรก ที่เป็นแฟนจริงๆ
ใช่ใช่ใช่
จริงจัง
อ่า
ที่ไม่เอาแบบ
ไม่เอาเด็กน้อยอ่ะไม่เอาเด็กน้อยไม่เอาเด็กน้อย
เด็กน้อย 18ค่ะ
18อื อืมเคยอกหักไหมครับ
อกหักบ่อยค่ะแต่เขาไม่รู้
อ้าวแล้วต้นอกหักเราทำไงอ่ะ
อกหักเราก็จะร้องไห้ตอนเด็กๆเราก็จะแบบเฮ้ยทำไมเราไม่สวยหรออะไรเงี้ยแต่เขาไม่รู้นะว่าเราชอบเขาเราคิดเอง
อ่า อ่าแล้วอ้าวก็คืออกหัก
อกหักแบบไม่มีแฟน
มโนอกหักมโนอกหักโอเคอกหักไม่เป็น
คือเห็นเขาไปคบกับคนอื่นแล้วเรารู้สึกแบบเฮ้ยทำไม
อ๋อทำไมไม่เป็นเราโอเค ตอนนี้มีคนรู้ใจไหมครับถามได้ไหม
มีแบบว่าเป็นที่ปรึกษา เป็นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ผู้หญิงผู้ชาย อ๋อคุยกันเรื่อยๆโอเคโอเคโอเค การสื่อสารนะครับเวลาคุยกับแฟนเนี่ยเอ้ย ชอบ เวลาการสื่อสารนะสมมติว่าจีบจีบกันเนี่ยชอบเป็นการพิมพ์คุยหรือว่าโทรคุย
หนูแล้วแต่ ถ้าเป็นส่วนมากที่ชอบก็จะเป็นโทรมากกว่ามันจะสะดวกแต่ว่าถ้าแบบ
เอาโทร
แต่หนูขี้เกียจพิมพ์ค่ะ
ไม่ใช่สายแชทใช่ไหม
ค่ะไม่ใช่
เราใช้โทรคุยเลย ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง10 ใบสิ่งแรกที่จะทำครับ
ทำบ้านให้ยายค่ะ
อืมทำบ้านให้ยายอืม เรื่องที่สวยที่สุดที่เคยเจอ
เสื้อหลุด
เสื้อหลุดตอนไหน
ม.3แสดงอยู่แล้วทีเนี้ยเสื้อมันเกาะอกมันหลุดแบบเราไม่เป็นชุดแสดงอะ
อ๋อ
ค่ะ
อ่ะและข้างในใส่อะไรอยู่อ่ะก็
ใส่แต่เสื้อชั้นในเลย
อ๋อโอเคก็เคยรู้สึกว่าน่ะสวย
สวยที่สุดในชีวิตคือเราอยู่ตอนนั้นเราแอบชอบพี่รุ่นพี่ไงแล้วทีนี้มันอยู่กลางเวทีแล้วแบบ แต่หลังจากนั้นมาเหตุการณ์นั้นก็ทำให้หนูไม่อายเลยค่ะ
ได้เหรออืม
แบบว่าเหตุการณ์ใหญ่กว่านี้เราก็ผ่านมาแล้วอะไรเงี้ยเป็นเกราะแบบความคิดให้ตัวเองว่าเดี๋ยวทุกเรื่องมันก็ผ่านไป
อืม ครับผม ฝากผลงานของตัวเองหน่อยครับ
ฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังแรงใจในเด้อค่ะแปมอติพรสาวน้อยเพชรบ้านแพงสังกัดปีแรกพี่น้องค่ะ ให้กับยาฟาวตีดีกับยาฟาวห้องพี่น้องค่ะ มีอะไรแนะนำได้ค่ะทุกคำแนะนำคือเป็นผลดีต่อหนูมากๆหนูเอามาปรับปรุงตัวเองทุกคำแนะนำที่สามารถปรับใช้ได้ค่ะ ขอบคุณทุกความรักเพื่อที่ให้การติดตามให้การต้อนรับเป็นอย่างดีขอบคุณค่ะ